ความแปรปรวนทางสภาพอากาศ หลายคนบอกว่าเกิดขึ้น มาตั้งแต่เดือนสิงหาคมคือเดือนนี้แล้ว เห็นสัญญาณมานานแล้วครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ความแปรปรวนในสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าเป็นความแปรปรวนทางสภาพอากาศที่เกิดขึ้นทั่วโลก ทำไมผมถึงพูดแบบนั้น วันนี้เรามีหลักฐานมาให้ดูนะครับว่านอกจากประเทศไทยที่เราเห็นภาพชัดเจนแล้วเนี่ย เรื่องฟ้ามืดครึ้มเมื่อเช้าเมื่อวานนี้ น้ำท่วมหลายพื้นที่ เรายังมีหลักฐานจากหลายประเทศครับที่ทำให้เห็นเลยครับว่า สัญญาณว่าสภาพอากาศแปรปรวนนั้นหนักหนาสาหัสจริงๆ ก่อนหน้านี้เคยมีคำพูดของเกรตา ธันเบิร์กนะครับ บอกว่าระบบนิเวศของเรากำลังพังทลายลง เราอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ แต่สิ่งที่พวกคุณเอามาพูดมีแต่เรื่องเงิน นิยายเพ้อฝันว่าด้วยการเติบโตทางเศรษฐกิจ ก่อนจะตามด้วยวลี ที่เป็นที่โด่งดังไปทั่วโลก ที่เกรตา ธันเบิร์กบอกว่า How dare you คุณกล้าดีอย่างไร คุณกล้าดีอย่างไรที่พูดถึงการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ คุณกล้าดีอย่างไรที่พูดถึงเรื่องของการเงิน แต่ว่า ปล่อยปละละเลยให้ระบบนิเวศสภาพอากาศพังทลายลง นี่คือคำพูดของเกรตา ธันเบิร์กเมื่อหลายปีก่อนนะครับ สัญญาณการแปรปรวนของสภาพอากาศทั่วโลกนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่วันนั้นที่เกรตา ธันเบิร์กพูด เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนหน้านั้นหลายปีหลายสิบปี และล่วงเลยมาเกิดขึ้นเป็นหลักฐานจนถึงวันนี้ครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นประเทศไทยนะครับ ภาพที่เราเห็นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเมื่อเช้าเนี่ย คือภาพนี้ เป็นภาพที่ท้องฟ้ามืดครึ้ม มืดฟ้ามัวดิน คนบอกว่าเห็นภาพนี้ไม่ต่างจากหนัง ที่เป็นฉากของวันสิ้นโลก เรื่องนี้กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาชี้แจงนะครับว่า เมฆดำที่ปรากฏในภาพเนี่ยที่ปรากฏเป็นภาพแล้วก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นเมฆฝนฟ้าคะนอง หรือที่มีชื่อว่าคิวมูโลนิมบัส โดยมีลักษณะการเคลื่อนที่ขึ้นลงที่รุนแรงทำให้เกิดแนวโค้งคล้ายกับเมฆอาคัส ซึ่งจะมีลักษณะโค้งเหมือนกันชนหน้ารถเห็นไหมฮะ ลักษณะโค้งเหมือนกันชนหน้ารถ และม้วนคล้ายหลอด และแบบชั้น และเนื่องจากเมฆอาคัสถือเป็นส่วนหนึ่งของเมฆฝนฟ้าคะนองจึงสามารถแผ่ออกมาไกลจากตัวเมฆและมองเห็นได้จากหลายพื้นที่ครับ คำถามก็คือทำไมถึงเป็นสีดำน่ากลัวขนาดนี้คำตอบก็คือเพราะว่ากลุ่มเมฆฝนที่ก่อตัวมีขนาดใหญ่และหนา ดังนั้นทำให้แสงแดดจากพระอาทิตย์ไม่สามารถผ่านทะลุกลุ่มเมฆฝนได้ จึงทำให้กลุ่มเมฆฝนเป็นสีดำทำให้บรรยากาศมืดเหมือนกลางคืน นอกจากเมฆที่เกิดขึ้นเป็นปรากฏการณ์ที่เราเห็นตรงหน้านี้นะครับก็ยังมีคำพยากรณ์ และสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัดทั่วประเทศไทย เช่นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็ออกมาแจ้งปิดการท่องเที่ยวประจำปีเป็นการชั่วคราว ยาวตั้งแต่ 1 สิงหาคมถึง 30 กันยายน เนื่องจากเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลาก ขณะที่ในช่วงเดือนสิงหาคมและกันยายนเนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็นช่วงที่มีฝนตกชุกหนาแน่นที่สุดและมีโอกาสที่จะมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบนครับส่งผลให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ และอาจก่อให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมถึงน้ำล้นตลิ่งได้หลายๆพื้นที่นะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย รองศาสตราจารย์ดร.เสรีสุภลาทิตผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตได้มีการโพสต์ Facebook นะครับ อาจารย์เสรีเนี่ยได้โพสต์ Facebook เตือนความเสี่ยงสูงน้ำท่วมใหญ่ปลายปี 2565 โดยย้ำนะครับว่าให้ตระหนักเอาไว้แต่ว่าไม่ต้องตระหนก นี่คือสิ่งที่อาจารย์เสรีโพสต์เอาไว้เมื่อกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาที่ผมขออนุญาตมาย้อน กลับให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่ามีคำเตือนออกมาแล้ว ว่าสถานการณ์ต่อจากนี้เป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักถึงน้ำท่วมใหญ่ แต่อย่าเพิ่งตระหนก อาจารย์เสรีบอกแบบนี้นะครับว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่มาครบเลยครับทั้ง3ปัจจัย ทั้งปริมาณฝนสะสมช่วงก่อนฤดูฝนมากกว่าค่าปกติปรากฏการณ์ลานินญายังทรงพลังช่วงปลายปีทำให้อุณหภูมิน้ำทะเลฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกสูงกว่าฝั่งตะวันออกความชื้นสูง และปรากฏการณ์ IOD เป็นลบทำให้อุณหภูมิน้ำทะเลฝั่งตะวันออกของมหาสมุทรอินเดียสูงกว่าฝั่งตะวันตกความชื้นสูง อย่างไรก็ตามปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ที่ทำให้สถานการณ์รุนแรงหรือเบาลงก็ยังมีนะครับและก็ยังมีอีกหลายปัจจัยด้วยเช่นความรุนแรงและทิศทางของพายุที่เหลือเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าจะแรงแค่ไหนทิศทางของพายุจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ใดบ้างอันนี้ ยังไม่สามารถระบุหรือควบคุมได้ หรือว่าปัจจัยเรื่องของความสามารถรับน้ำของลุ่มน้ำลดลง อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเสี่ยงที่จะทำให้สถานการณ์รุนแรงขึ้นหรือไม่ รวมทั้งการเตรียมความพร้อมการบริหารจัดการน้ำของทุกภาคส่วนอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่หลายคนตั้งคำถามนะครับว่าการบริหารจัดการน้ำของภาครัฐ การตระหนักรู้ของภาคประชาชนภาคประชาสังคมในช่วงปลายปีต่อจากนี้จะทำให้สถานการณ์อุทกภัยในปี 2565 เนี้ยทุเลาเบาบางลงไปได้มากน้อยแค่ไหน นี่คือปรากฏการณ์ความแปรปรวนทางสภาพอากาศที่เกิดขึ้น ในประเทศไทยนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกครับ ว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของประเทศไทยแต่ว่าเป็นเรื่องของทั่วโลก ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นตอนนี้ประเทศปากีสถานเนี่ยกำลังเผชิญกับน้ำท่วมอย่างหนักเลยนะครับหลังเกิดฝนตกหนักมาอย่างต่อเนื่องลากมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนซึ่งเป็นช่วงที่ฤดูมรสุมเริ่มต้นขึ้นเร็วกว่าทุกปี ทำให้ตอนนี้ประชาชนปากีสถานเกือบ 300,000 ครัวเรือนต้องประสบปัญหาไร้ที่อยู่อาศัย หลายคนจะเห็นคลิปที่แชร์กันจำนวนมากในโลกออนไลน์ถึงความรุนแรงของกระแสน้ำที่ทำลายรีสอร์ทตึกบ้านเรือนโดยเฉพาะที่อยู่แถบริมน้ำให้ถล่มลงและไหลไปกับกระแสน้ำครับ นอกจากนี้สะพานข้ามถนนหลายสายไม่สามารถสัญจรได้นะครับ รวมถึงยังมีปัญหาไฟดับที่ส่งผลกระทบต่อคนอีกหลายล้านคนจนทางการระบุว่านี่เป็นหายนะทางภูมิอากาศอย่างรุนแรง สำนักจัดการภัยพิบัติแห่งชาติของปากีสถานออกมาเปิดเผยตัวเลขเมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับว่าเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว มากกว่า 1,000 รายครับโดยอยู่ที่ 1,061 รายเข้าไปแล้ว ขณะที่ล่าสุดมีการประเมินนะครับว่าความเสียหายจากน้ำท่วมใหญ่ที่ปากีสถานเนี่ย อาจมีความเสียหายไม่ต่ำกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ นี่ถือได้ว่าเป็น ภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่รุนแรง และหลายคนก็ เห็นถึงความเสี่ยงความกังวลแหละครับว่า มันอาจจะไปกระทบกับสภาพเศรษฐกิจของปากีสถานที่เปราะบางอยู่แล้ว ให้ รุนแรงมากยิ่งขึ้นไปอีกหรือไม่ นอกจากปากีสถานที่น้ำท่วมย้อนกลับไปถ้าจำกันได้นะครับหลายสัปดาห์ก่อนเรารายงานถึงกรณีที่เกิดขึ้นกับเกาหลีใต้ซึ่งเกิด ฝนตกจนมีปริมาณน้ำฝนที่ตกหนักมากที่สุดในรอบ 80 ปีของกรุงโซลนะครับหลายพื้นที่เนี่ยเป็นทั้งพื้นที่ย่านใจกลางย่านธุรกิจย่านที่พักอาศัยต้องเจอกับน้ำท่วมสูงน้ำเนี่ย ทะลุขึ้นมาจากท่อ ปะทุขึ้นมาจากท่อราวกับน้ำพุเลยนะครับมีภาพที่คนต้องไปขึ้นนั่งบนหลังคารถเพื่อรอการช่วยเหลือเพราะว่าระดับน้ำสูงมากเกือบมิดคัน ไม่แค่นั้นกระแสน้ำยังทะลักไหลท่วมสถานีรถไฟใต้ดินอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็เรื่องนี้ก็ทำให้คนพูดถึง กรณี ที่มีครอบครัวที่อาศัยอยู่ใน พื้นที่ที่เรียกว่าพันจีฮาครับ ก็คือบ้านกึ่งใต้ดินแบบที่เราเห็นในภาพยนตร์เรื่อง Parasite ที่ได้รับความเสียหายจนถึงแก่ชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับทำให้ทางการเกาหลีใต้ ประกาศเลยครับว่าหลังจากนี้ต้องพิจารณาแล้วแหละว่าอาจจะไม่อนุญาตให้สร้างบ้านลักษณะนี้อีกต่อไปและจะหาทางค่อยๆยกเลิกการใช้บ้านลักษณะที่อยู่กึ่งใต้ดินแบบนี้ เดิมเนี่ยเคยมีใช้ต่อไปจะหาทางไม่ให้ใช้ให้ได้ แต่ปรากฏว่าเราเห็นน้ำท่วมที่ปากีสถาน เราเห็นน้ำท่วมที่เกาหลีใต้ แต่ใกล้ๆกันครับ ประเทศจีน กลับเกิดภัยแล้งขึ้นมาครับ กลับเกิดสภาพอากาศที่มีน้ำในแม่น้ำลดลง จนเห็นสิ่งก่อสร้างที่เคยจมอยู่ใต้น้ำครับ นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นในประเทศจีนนะครับ ถ้ามองโดยไม่ได้ พิจารณาจากบริบทอื่นๆ ก็อาจจะเห็นว่า ภาพนี้ก็เป็นภาพ ที่สวยงามนะครับ เป็นโบราณสถานที่ตั้งอยู่เหมือนกลางเกาะ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันเป็นความเจ็บปวดครับ เพราะว่านี่เป็นผลจากภัยแล้ง เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ในมณฑลเจียงซีที่ถูกสร้างขึ้นในยุค 5 ราชวงศ์ของจีน ปรากฏขึ้นมาจากทะเลสาบโหยาง หลังจากที่ระดับน้ำในทะเลสาบลดลงไปมากนะครับ สภาพภัยแล้งอันเนื่องมาจากอากาศที่ร้อนจัดและปริมาณน้ำฝนต่ำเนี่ยทำให้ระดับน้ำในทะเลสาบโหยางที่เป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดของจีน ลดลงถึง 75% เผยให้เห็นเกาะ ลัวซิงตุน ซึ่งจะปรากฏขึ้นเมื่อระดับน้ำลดลงเท่านั้น โดยจากวิกฤตภัยร้อนรุนแรงทำให้ปีนี้ทะเลสาบโหยางของจีนเข้าสู่ฤดูแล้งอย่างเป็นทางการมาตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคมแล้วนะครับ ถือว่าเร็วที่สุดนับตั้งแต่มีการบันทึกมาตั้งแต่ปี 1951 เร็วกว่าวันเริ่มต้นฤดูแล้งเฉลี่ยถึง 69 วันทีเดียว และจากกรณีภัยร้อนรุนแรงด้วยเช่นกันก็ลามไปถึงหลายมณฑลของจีนที่เกิดไฟป่าขึ้นหลายจุดนะครับ เพราะว่ามีอุณหภูมิสูง บางช่วงเนี่ยมีอุณหภูมิสูงไปถึง 45 องศาเซลเซียสเลยนะครับ สูงถึงขั้นว่า ในโลกออนไลน์ของจีนเนี่ย มีการแชร์ภาพของคนที่เดินอยู่กลางถนนริมฟุตบาทเนี่ยนะครับ แล้วปรากฏว่าพื้นรองเท้าละลายครับ ร้อนถึงขนาดพื้นรองเท้าละลายเลยนะครับ หรือว่าภัยแล้งที่เกิดขึ้นในภาพนี้ก็ทำให้ เกิดปัญหาตามมา ก็คือเรื่องของกระแสไฟฟ้าขาดแคลน เพราะว่าแหล่งพลังงานน้ำขาดแคลนไป อีกหลายที่ที่เกิดคลื่นความร้อนสูงเป็นประวัติการณ์นะครับ แล้วไม่ใช่ใกล้กับจีนเลย เกิดขึ้นอีกฟากหนึ่งเลยครับ ก็คือในประเทศยุโรปหลายประเทศ ที่ต้องเผชิญกับคลื่นความร้อนสูงเป็นประวัติการณ์นะครับ รายงานจากหน่วยงานด้านสาธารณสุขของประเทศต่างๆในยุโรปเผยให้เห็นถึงจำนวนผู้เสียชีวิตหลายร้อยรายจากอากาศที่ร้อนระอุครับ แถมยังมีไฟป่าในหลายพื้นที่จนต้องมีการอพยพผู้คนนับหมื่นคนออกจากที่อยู่อาศัยนะครับ โดยเฉพาะในอังกฤษเนี่ยอุณหภูมิทะยานขึ้นไปสูงทะลุเกิน 40 องศาเซลเซียส และเป็นการขึ้น ไปแตะหลัก 40 องศาเป็นครั้งแรก ทำลายสถิติสูงสุดเดิมที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี 2019 ซึ่งอากาศร้อนทะลุ 40 องศาเซลเซียสนี้ทำให้รางรถไฟบางสายไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เนื่องจากรางรถไฟมีความร้อนสูงเกินไป และเกิดไฟไหม้หญ้าหลายจุดในพื้นที่ บางจุดเนี่ยถึงกับลามไปไหม้บ้านเรือนของประชาชนจนได้รับความเดือดร้อนไฟไหม้บ้านวอดไปหลายหลังเลย โดยภาวะแห้งแล้งที่ลากยาวและรุนแรงนี้ทำให้สหราชอาณาจักรต้องประกาศมาตรการจำกัดการใช้น้ำในบางพื้นที่ครับ และเตรียมรับมือกับการขาดแคลนไฟฟ้า นอกจากนี้ประเทศอื่นๆอย่างสเปนก็เผชิญกับฤดูร้อนที่ร้อนแรงที่สุดเป็นประวัติการณ์ในปีนี้เช่นกันนะครับ โดยมีผู้เสียชีวิตแล้วหลายพันราย เป็นตัวเลขที่มากที่สุดในรอบ 20 ปีเลย ทั้งนี้รายงานของ BBC ชิ้นหนึ่งเนี่ยที่เคยออกมาชี้เลยนะครับว่าโลกต้องเผชิญกับคลื่นความร้อนที่เกิดบ่อยขึ้น และในแต่ละครั้งก็อยู่นานกว่าเดิม เป็นผลมาจากสภาวะสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ปัจจุบันโลกเรามีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงขึ้น 1.1 องศาเซลเซียส นับตั้งแต่ยุคเริ่มต้นอุตสาหกรรม และคาดว่าจะขยับสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ หากรัฐบาลของแต่ละประเทศยังไม่ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนอย่างจริงจัง ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าสภาพอากาศมีผลกระทบสำคัญมากๆ ต่อสภาพเศรษฐกิจของทุกประเทศ ดีไม่ดีเนี่ย มีความสำคัญเทียบเท่าหรือมากกว่านโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยซ้ำเพราะว่าหากเกิดภัยพิบัติขึ้นมานะครับ ก็ต้องมีความเสียหาย และก็เกิดการเยียวยา ส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจ ตามมาอีกมากมายเลยครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นปากีสถานเนี่ยอย่างที่เรายกตัวอย่างไปนะครับ ว่าจากการประเมินล่าสุดเนี่ย ความเสียหายจากน้ำท่วมปากีสถานเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ และทำให้ทางการปากีสถานตอนนี้ ต้อง เตรียมที่จะนำเข้าพืชผลทางการเกษตรจากอินเดีย เพราะว่าวันเกิดวิกฤตขาดแคลนอาหารครั้งใหญ่ เพราะว่ามีพื้นที่1 ใน 3 ของประเทศจมน้ำครับ เรื่องนี้ออกมาพูดโดยรัฐมนตรีกระทรวงการพัฒนาและการวางแผนของปากีสถานเลยนะครับ ที่ออกมาเปิดเผยตัวเลขการคาดการณ์อย่างที่บอกไปแหละครับว่า ความเสียหายจากน้ำท่วมปากีสถานรอบนี้ไม่ต่ำกว่า 10,000 ล้าน ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 36,000 ล้านบาท ประชาชนได้รับผลกระทบ 33 ล้านคน คิดเป็นสัดส่วนมากกว่า 15% ของประชากรทั้งประเทศ ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 1,000 คน บ้านเรือนเสียหายเกือบ 1 ล้านหลัง และผู้คนกำลังสูญเสียการดำรงชีวิตไปอย่างสิ้นเชิงครับ โดยอุทกภัยครั้งนี้ถือได้ว่ารุนแรงกว่าน้ำท่วมใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี 2553 ซึ่งได้ฆ่าชีวิตประชาชนในขณะนั้นไปมากกว่า 2,000 คนด้วยกัน workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้